อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
อองเดโอนาน่าอยู่อันดับไหน แปด นายทวารยอดแย่ในตำนานแมนยู อองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูน ย้ายมาจุดประกายความหวังให้กับเหล่าสาวกปีศาจแดง เนื่องจากเขาเป็นมือเก่าชั้นยอดที่ได้รับการยอมรับในฝีไม้ลายมือ แต่ไม่ทันใด เจ้าของค่าตัว สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์กลับกลายเป็นตัวปัญหาของปีศาจแดงไปซะอย่างนั้น อดีตผู้รักษาประตูทีมอินเตอร์มิลานโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนซิตี้ แต่หลังย้ายมาเฝ้าเสากับแมนยู เขาเสียไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก สิบ นัดในทุกรายการ จนทำให้สาวกเรดอาร์มี่เริ่มส่งเสียงเรียกร้องให้เทนฮาก drop เขาได้แล้ว ไม่เฉพาะโอนาน่าเท่านั้น เมสันเมาท์ก็ถูกมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าผิดหวังของปีศาจแดงเช่นกัน อย่างไรก็ดี หากจะว่ากันไปถึงผู้รักษาประตู ซึ่งแมนยูเคยลงทุนกับตำแหน่งนี้อย่างน่าผิดหวังมาก่อน เราจะไปดูกันว่าโอนาน่าอยู่ในอันดับไหนจากจำนวน แปด นายทวารยอดแย่ ของสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด อันดับ แปด เบน ฟอสเตอร์ ถูกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางตัวให้เป็นอนาคตในระยะยาวของสโมสรแต่ก็คว้าโอกาสเอาไว้ไม่ได้ ถูกรับบทเป็นแบ็กอัพของเอวิน ฟานเดอร์ซาร์ และถูกส่งลงเฝ้าเสาในเกมชิงชนะเลิศลีกคัพปี สองพันเก้า แมตช์ดวลจุดโทษชนะสเปอร์หลังเสมอกันในเวลา ศูนย์ศูนย์ แถมช่วงต้นซีซั่นถัดมา ฟานเดอร์ซาร์บาดเจ็บ ฟอสเตอร์กลับทิ้งโอกาสทะยานขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง เนื่องจากก่อความผิดพลาดในเกมบู๊กับอาร์เซนอล แมนซิตี้ และซันเดอร์แลนด์ จนทำให้เขาเสียตำแหน่งในทีมตัวจริงทันที ที่ฟานเดอร์ซาร์เรียกความฟิตกลับคืนมาได้ จนกระทั่งต้องย้ายออกไปหลังจบซีซั่น อันดับ เจ็ด มาร์ค บอสนิต ในด่านออสเตรเลียสามารถคุยโวได้ว่า เขาเป็นคนเดียวที่เฟอร์กูสันเซ็นสัญญาด้วยถึงสองครั้ง ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะถือกำเนิด เขาได้ลงเล่นสองเกม ก่อนย้ายกลับบ้านเกิดเนื่องจากวีซ่าหมดอายุ กระทั่งหลังเจ้าตัวกลับสู่อังกฤษมาสร้างชื่อกับแอสตันวิลล่าได้ บอสนิตก็หวนคืนสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังปีเตอร์ชไมเคิลอำลาทีม แน่นอนว่าการรับช่วงต่อจากยอดนายด่านทีมชาติเดนมาร์กเป็นภาระที่หนักอึ้ง และมันไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย เมื่อเฟอร์กูสันระบุว่าเขาเป็นมืออาชีพที่เลวร้าย เนื่องจากมาซ้อมสาย สาม ชั่วโมง แถมกินจุเกินลิมิต โดยหลังเกมบุกไปเยือนวิมเบิลดัน กุนซือวิสกี้เผยว่าบอสนิตกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ก่อนสั่งอาหารจีนกลับไปกินที่บ้านอีกด้วย แต่ถึงกระนั้นบอสนิตก็ยังเป็นผู้รักษาประตูที่แมนยูส่งลงสนามมากสุดในบรรดาสามนายทวารหลังพ้นยุคของยักษ์เด่น โดยแมนยูสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลครับ แต่ในซีซั่นที่สองเขาไม่ถูกส่งลงเล่น ย้ายไปร่วมทัพเชลซีในเดือนมกราคมปี สองพันหนึ่ง และถูกตรวจพบว่าเสพโคเคนในปีต่อมา อันดับ หก ทิมฮาวเวิร์ด ไม่มีใครรู้จักนายทวารอเมริกันรายนี้ ตอนที่เข้ามาเซ็นสัญญากับแมนยูในปี สองพันสาม บอกได้เลยว่าเขาไม่อาจแบกรับความกดดันได้ แม้จะโชว์ลีลาที่โลดโผนโจนทะยาน เซฟประตูได้ใน สองสาม เดือนแรก แต่ทุกอย่างพังลงในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่เจอกับปอร์โต้ของมูรินโญ่ เมื่อฮาวเวิร์ดปล่อยให้ลูกยิงฟรีคิกของคอสซินยาหลุดเข้าประตูแบบง่ายๆ จนทำให้ปีศาจแดงตกรอบคาบ้าน หลังจากนั้นฮาวเวิร์ดก็ไม่เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้อีกเลย และถูกสลับให้ทำหน้าที่ประตูมือหนึ่งกับรอยคาโร เป็นระยะเวลา สิบสี่ เดือน โดยทั้งสองต่างไม่อาจทำให้เฟอร์กูสันประทับใจได้ จนในที่สุดฟานเดอร์ซาร์ก็ถูกดึงมาจากฟูลแลมในปี สองพันห้า และรั้งตำแหน่งมือหนึ่งจวบจน retire ในอีก หก ปีต่อมา อันดับ ห้า รอยแคโร ผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งให้กับแมนยูในฐานะตัวสำรองของฟาเบียงบักเตสก่อนก้าวมาเป็นมือหนึ่งในซีซั่น สองพันสี่ หลังจากเอาชนะการแย่งตำแหน่งกับฮาวเวิร์ดได้ อย่างไรก็ตาม รอยแคโรไม่ต่างอะไรกับทีมฮาวเวิร์ดเนื่องจากไม่สามารถเอาชนะแรงกดดันได้ และนอกจากเกมแพ้มิลานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว เขายังเซฟลูกโทษไม่ได้เลย ในการดวลเป้าความแม่นยำกับอาร์เซนอล ก่อนพ่ายไปในเกมนัดชิง เอฟ เอ คัพปี สองพันห้า อย่างไรก็ดีแคโรสร้างตำนานที่ทุกคนจดจำได้อย่างแม่นยำ ทั้งๆที่ถูกสอยตะข่าย แต่ไม่เสียประตู เมื่อเขาวิ่งกลับไปปัดลูกยิงที่ข้ามเส้นไปแล้วของเปโดรเมนเดสออกมา ในเกมเจอกับสเปอร์ ซึ่งทั้งผู้ตัดสินและไลน์แมนไม่ทันสังเกต แต่สุดท้ายเขาก็ถูกผีแดงโละออกจากทีมในเดือนพฤษภาปี สองพันห้า อันดับ สี่ อองเดโอนาน่า ถูกดึงตัวให้ผีแดงปั้นเกมขึ้นมาจากแดนหลัง เพื่อเน้นการครองบอลให้มากขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้ทีมสุ่มเสี่ยงที่เสียประตูซะมากกว่า และไม่เพียงสอกเขาว่าแมนยูน่าจะพลาดการคว้าอันดับท็อปโฟร์แล้ว พวกเขาน่าจะตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย ถึงขั้นนี้โอนาน่าจึงถูกพิพากษาว่าไม่อาจทดแทนดาวิดคีอาร์ที่สโมสรสาปส่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ หลังปฏิเสธต่อสัญญาให้กับเขา และมันส่อว่าโกคนโปรดของเทนฮากน่าจะทำให้เรดเดวิลกลับไปมีซีซั่นที่เลวร้ายอีกรอบ อันดับ สาม ฟาเบียงบักเตส ในฐานะผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์โลกและแชมป์ยูโร บาเตสจึงได้รับความเชื่อมั่นว่าจะเป็นทายาทของชไมเคิลได้ แต่กลายเป็นว่าความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป ตลอด สาม ปีกับแมนยู มือกาวหัวใสรายนี้ถูกจดจำเพียงแค่การส่งมอบ สอง ประตูให้กับเทอร์รี่ อองรี สับไกพาอาร์เซนอลสยบผีแดง สามหนึ่ง หลังจากเมื่อเดือนก่อนเขาเพิ่งก่อความผิดพลาดอย่างง่ายดายในเกมพ่ายกับกราคอรุญญา ไม่เพียงเท่านั้นบาเตสยังเคยเตะใส่หน้าเอียนฮาร์ต กองหลังลีดจนเสียจุดโทษแต่เขาไม่โดนไล่ออก และสามารถเซฟประตูได้ อีกทั้งพยายามอาศัยลูกเล่นในเชิงจิตวิทยา ยกมือบอกว่าปาโลดิคาโดล้ำหน้า แต่โดนสไตล์อิตาเลียนสอยตะข่าย จนทำให้เวสต์แฮมเคลียร์แมนยูไนเต็ดกระเด็นตกรอบศึก เอฟ เอ คัพ แม้เขาจะช่วยให้แมนยูชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกคืนมาจากอาร์เซนอลได้ในซีซั่นที่ สาม ของเขา แต่ฟอร์มที่เลวร้ายในรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดเจอกับเรอัลมาดริด เขาเสีย สาม ประตูทั้งสองเกม ทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นในกับผีแดงอีกเลยนับตั้งจากนั้น อันดับสอง วิกตอร์ บัลเดส มือกาวสเปนมีส่วนร่วมเล็กๆในทีมบาร์เซโลนาชุดที่กำลาบแมนยูได้สองนัดของรอบชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก แต่สามปีต่อมา หลังคว้าชัยชนะเหนือผีแดงที่เวมบลีย์เขาก็พบว่าตัวเองมาโผล่ที่โอลด์แทฟฟอร์ด อันที่จริงแมนยูไม่ใช่ตัวเลือกแรกของบัลเดสเนื่องจากเขาตกลงเซ็นสัญญากับโมนาโกแล้วหลังตัดสินใจไม่ลงน้ำหมึกเพิ่มเติมในถิ่นคัมป์นู แต่สุดท้าย โมนาโกยกเลิกการย้ายหลังด่านชาวกระทิงดุเจ็บเข่าอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้ผีแดงภายใต้การคุมทีมของลุยส์ฟานกัลจึงเปิดโอกาสให้เขาใช้สโมสรไปที่ฟื้นฟูร่างกาย และเสนอสัญญาให้เขาในเดือนมกราคม สองพันสิบห้า แต่ทว่าการร่วมงานกันอีกครั้งของทั้งคู่ไม่ได้ราบรื่นเนื่องจากกุนซือชาวดัตช์ส่งเขาลงเฝ้าเสาสองเกมเท่านั้น ก่อนขึ้นป้ายขายหลังบาลเดสปฏิเสธลงเล่นให้กับทีมสำรอง เขาปฏิเสธที่จะทำตามปรัชญาของผมมันจึงไม่มีที่ว่างสำหรับเขา ฟานกัลกล่าว อันดับหนึ่ง มัสซิโม ตาอีบี้ แมนยูเซ็นสัญญากับนายด่านประสบการณ์สูงชาวอิตาเลียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อให้เป็นแบ็กอัพของบอสนิตที่บาดเจ็บ เขาถูกฉุดมาจากเวเนเซียด้วยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งไม่ใช่เงินก้อนเล็กในสมัยนั้น และกลายเป็นว่าพวกเขาเสียเงินนัดละเกิน หนึ่ง ล้านปอนด์จากการลงสนาม สี่ เกมโดยเสียไปมากถึง สิบเอ็ด ประตู แต่อีบี้ประเดิมสนามในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์กลายเป็นฝันร้ายทันทีเมื่อคว้าลูกโยนโด่งไม่สำเร็จเปิดทางให้ซามี่ฮูเปียสอยประตูแรกได้แบบหมูหก แต่ถัดมาเขาแก้ตัวได้เยี่ยมด้วยการเซฟลูกอันตรายได้หลายครั้งพาทีมเก็บชัยชนะ สามสอง พร้อมคว้าแมนออฟเดอะแมตช์โดยผีแดงได้สองประตูที่เจมี่คาราเกอร์สกัดตุงตะข่ายตัวเอง เกมถัดมาเปิดบ้านเจอกับวิมเบิลดันเสมอ หนึ่งหนึ่ง และตามด้วยการเปิดรังเจ้ากับเซาท์แฮมป์ตัน สามสาม ซึ่งเขาก่อความผิดพลาดครั้งที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก ด้วยการปล่อยให้ลูกยิงที่เบาหวิวของแมทธิวเลอทิซิเอลอดวางขาเข้าประตูไป แม้จะถูกเดอะซันขนานนามให้หลังจบเกมดังกล่าวว่าเป็นคนตาบอดแห่งเวเนเซีย แต่ความเลวร้ายที่หนักกว่านั้นยังบังเกิดตามมาอีกในเกมที่บุกแพ้เชลซีป่นปี้ ห้าศูนย์ แน่นอนนั่นก็เป็นเกมสุดท้ายของเขาให้กับแมนยู